ดอกแม็กโนเลีย สัญลักษณ์แห่งความสง่างาม ภายนอกอ่อนไหวบอบบาง แต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งทรหด แม็กโนเลียเป็นดอกไม้ที่มีรูปลักษณ์ภายนอกงามละมุนตา แต่เมื่อเข้าไปสัมผัสใกล้ชิด จะรู้ว่ากลีบดอกแข็งหนานั้นไม่อาจถูกลมพายุพัดทำให้บอบช้ำได้โดยง่าย จะร่วงหล่นไปก็ต่อเมื่อถึงกาลเวลาของมันเท่านั้น ไม้สกุลแมกโนเลียมีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ได้ผ่านความเปลี่ยนแปลงสำคัญทางธรณีวิทยา เช่นการเกิดของยุคน้ำแข็ง การก่อตัวของภูเขา และการเคลื่อนที่ของแผ่นทวีปมาแล้ว ถือเป็นไม้ที่เกิดขึ้นก่อนจะมีผึ้งบนโลก จึงมีวิวัฒนาการให้สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการผสมเกสรโดยแมลงปีกแข็ง ทำให้เกสรตัวเมียของดอกแมกโนเลียมีความแข็งเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทำลายโดยแมลง ลักษณะพิเศษที่บ่งชี้ถึงความเป็นพันไม้เก่าแก่โบราณของดอกแมกโนเลียก็คือ มีกลีบที่ไม่สามารถแบ่งแยกออกเป็นกลีบเลี้ยงและกลีบดอกได้อย่างชัดเจน กลีบที่ว่านี้เรียกว่า tepal และเรียกรวมๆว่า perianth แต่ในภาษาไทยนั้นก็อนุโลมให้ใช้คำว่ากลีบดอกแทนได้ ไม้สกุลแมกโนเลียนี้มีสมาชิกมากราว 210 ชนิด มีถิ่นกำเนิดทางเหนือของจีน รวมถึงบริเวณชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก และทวีปอเมริกากลาง เป็นไม้ที่เติบโตได้ดีในเขตอบอุ่นจนถึงร้อน มีหลายขนาดตั้งแต่พุ่มกลางไปจนถึงไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ทั้งแบบผลัดใบและไม่ผลัดใบ ชื่อแมกโนเลียนี้ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่ศาสตราจารย์ปีแอร์แมกนอล อดีตผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์แห่งมองเปลเย ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มจำแนกวงศ์ของพืช ในที่นี้จะขอกล่าวถึงลักษณะและคุณประโยชน์ของแมกโนเลียบางชนิดที่มีกลิ่นหอมโดดเด่น และมีสรรพคุณในการบำบัดรักษาหลากหลาย เริ่มจากไม้สกุลแมกโนเลียที่ชาวไทยรู้จักคุ้นเคยกันดี นั่นคือดอกยี่หุบ ซึ่งมีชื่อทางพฤกษศาสตร์ว่า Magnolia coco ฝรั่งรู้จักในชื่อ Dwarf Magnolia หรือ Coconut Magnolia ยี่หุบเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงราว 2-4 เมตร ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปหอก หน้าใบเรียบเป็นมันสีเขียวเข้ม หลังใบสีเขียวอ่อน ดอกขนาดย่อมสีขาวนวล กาบหุ้มดอกสีเขียว เมื่อยังตูมจะมีรูปทรงรี น่ารักคล้ายลูกมะพร้าวอ่อน จึงได้ชื่อว่าโคโคนัทแมกโนเลีย มีกลิ่นหอมฉุนแรง คล้ายกลิ่นกล้วยหอมปนกลิ่นระกำ มักแย้มกลีบและส่งกลิ่นฟุ้งขจรในยามค่ำ จากนั้นจะโรยไปในตอนเช้าวันต่อมา การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พบว่าก้านดอกยี่หุบนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือแอนตี้ออกซิแดนต์อีกด้วย จึงปลูกในที่ร่มรำไร ระยะเวลาออกดอกนานถึง 9 เดือน มีความพิเศษตรงที่มีของเหลวเหนียวๆ คล้ายน้ำหวานอยู่ข้างในดอก เป็นลักษณะที่ไม่พบในแมกโนเลีย ไม้หอมที่มีลักษณะใกล้เคียงกันคือดอกมณฑา มีชื่อพฤกษศาสตร์ว่า Magnolia liliifera มีชื่อสามัญเรียกว่า Magnolita ลำต้นสูงราว 1-3 เมตร ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปหอก ยาวประมาณ 15-18 เซนติเมตร ดอกใหญ่กว่าดอกยี่หุบ มีก้านหุ้มดอกแข็ง หนาสีเขียวอมเหลือง ส่วนกลีบดอกสีเหลืองอ่อน เมื่อยังตูมมีรูปทรงรีคล้ายไข่ จึงได้ชื่อว่า Egg Magnolia ด้วย มณฑานี้มีกลิ่นหอมคล้ายดอกยี่หุบ แต่เย้ายวนกว่า มักส่งกลิ่นขจรกระจายในเวลาเช้าตรู่ ทั้งมณฑาและยี่หุบสามารถนำไปสกัดน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นเข้มข้น ปัจจุบันในบ้านเราก็มีผู้ริเริ่มทำน้ำหอมกลิ่นมณฑาและยี่หุบออกมาขายแล้วด้วย มณฑาสวรรค์ เป็นไม้สกุลแมกโนเลียอีกชนิดหนึ่ง มีชื่อทางพฤกษศาสตร์ว่า Magnolia delavayi เรียกกันทั่วไปว่า Delavay's Magnolia หรือ Chinese Evergreen Magnolia เป็นไม้ไม่ผลัดใบ ลำต้นสูงราว 8-15 เมตร เปลือกต้นสีน้ำตาลอมเหลือง ใบสีเขียวคราม ยาวได้ถึง 20 เซนติเมตร เนื้อใบหนาและเหนียว เมื่อดอกบานเต็มที่ มีขนาดกว้างได้ถึง 15-25 เซนติเมตร กลีบแข็งหนาสีครีม มักผลิบานและส่งกลิ่นหอมในยามค่ำ มณฑาอีกชนิดที่สวยงาม คือมณฑาป่า มีชื่อพฤกษศาสตร์ว่า Magnolia garrettii เป็นไม้กึ่งผลัดใบ สูงราว 10-30 เมตร เปลือกต้นเรียบสีเทา ใบรูปรียาวได้ถึง 30 เซนติเมตร ดอกใหญ่สีม่วงอมชมพูเข้ม เมื่อบานเต็มที่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวได้ถึง 15 เซนติเมตร กลีบชั้นนอกยาวและใหญ่กว่ากลีบชั้นใน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ปัจจุบันถูกนำออกจากป่ามาเป็นไม้ประดับที่ปลูกกันแพร่หลายมากขึ้น แม็กโนเลียดอกใหญ่ มีชื่อทางพฤกษศาสตร์ว่า Magnolia grandiflora เรียกกันทั่วไปว่า Southern Magnolia แม็กโนเลียชนิดนี้เป็นความฝันของคนรักไม้ดอกหอมเลยทีเดียว เพราะมีดอกสีขาวบริสุทธิ์ขนาดใหญ่โตมาก เวลาบานเต็มที่จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวได้ถึง 30 เซนติเมตรเลยทีเดียว กลีบดอกเป็นรูปช้อน เรียงซ้อนกันราว 6-12 กลีบ ดูเผินๆ คล้ายดอกบัวหลวงอยู่เหมือนกัน แถมมีกลิ่นหอมสดชื่น ออกเปรี้ยวนิดๆ คล้ายกลิ่นมะนาวหรือตะไคร้หอม แม็กโนเลียพันธุ์นี้ เป็นไม้ไม่ผลัดใบ ลำต้นหยัดตรงสง่างาม สูงราว 20-30 เมตร ใบรูปรีปลายแหลมขนาดใหญ่ หน้าใบสีเขียวเข้มเป็นมัน หลังใบมีขนอ่อนสีน้ำตาลปกคลุมทั่วไป ทำให้มีชื่อเรียกเล่นๆว่า เท็ดดี้แบร์ หรือตุ๊กตาหมี นักพฤกษศาสตร์ชื่อดังอย่างอเล็กซานเดอร์ การ์เดน ยังเคยขนานนามแม็กโนเลียชนิดนี้ เป็นไม้ไม่ผลัดใบที่สวยงามโดดเด่นที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกเลยทีเดียว เรียกกันว่าเป็นราชินีแห่งไม้วงแม็กโนเลียเลยก็ว่าได้ นอกจากรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้ว แม็กโนเลียชนิดนี้ยังมีสรรพคุณในการบำบัดรักษาโรคเช่นเดียวกัน เปลือกมีสรรพคุณเป็นยาชูกำลัง ขับเหงื่อ และบำรุงหัวใจ ใช้รักษาโรคมาลาเรีย และโรคไขข้ออักเสบได้ด้วย การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ยังพบสารบางชนิด ซึ่งมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและเชื้อรา บรรเทาอาการอักเสบ และอาการไวต่อสิ่งกระตุ้นในบริเวณที่เจ็บปวด ทั้งยังมีสรรพคุณต้านมะเร็งได้อีกด้วย การแพทย์แผนโบราณของเม็กซิโก ใช้สารสกัดจากแมกโนเลียพันธุ์นี้ บรรเทาอาการชักกระตุกหรือหดเกร็งของกล้ามเนื้อ รวมทั้งใช้รักษาโรคเกี่ยวกับหัวใจ และหลอดเลือดหัวใจมานานแล้ว ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากนักวิจัยในเม็กซิโก ที่ทำการทดลองพบว่า สารสกัดจากเมล็ดของแมกโนเลียพันธุ์นี้ สามารถใช้รักษาคนไข้โรคลมบ้าหมูที่อาการสั่นกระตุกและลมชักได้ กลิ่นหอมของแมกโนเลียดอกใหญ่นี้ ทำให้มีการสังเคราะห์กลิ่นขึ้นมาเลียนแบบ เพื่อใช้ผสมในน้ำหอม และแต่งกลิ่นเครื่องสำอาง เช่น โลชั่น สบู่เหลว แป้งฝุ่น ทางสุคนบำบัด หรืออโรมาเทอราพี เชื่อว่ากลิ่นหอมของแมกโนเลียดอกใหญ่นี้ มีสรรพคุณปรับอารมณ์ให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า เกิดความเชื่อมั่น และมีแรงจูงใจที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติ หรือพฤติกรรมเก่าๆ เพื่อให้ชีวิตสดใสกว่าเดิม แม็กโนเลียอีกชนิดที่สำคัญคือ sweet bay magnolia หรือที่คนไทยเรียกว่า แม็กโนเลียเวอร์จิเนียนา ถือเป็นแม็กโนเลียชนิดแรกในโลกที่มีการบันทึกข้อมูลทางพฤกษศาสตร์ไว้ และเป็นต้นแบบของไม้สกุลแม็กโนเลียทั้งหมด มีทรงพุ่มโปร่งสวยงาม และดอกใหญ่สะดุดตา ทั้งยังทนทานต่อลมฝนหรือหิมะ ทำให้นิยมปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปในอเมริกาเหนือ ในภูมิภาคทางใต้ ซึ่งอากาศอบอุ่น จะเป็นแบบไม่ผลัดใบ มีลำต้นขนาดใหญ่ สูงได้ถึง 30 เมตร ส่วนทางเหนือ ซึ่งมีอากาศหนาวเย็น จะเป็นแบบผลัดใบ และลำต้นเตี้ยแคระกว่า แม็กโนเลียเวอร์จิเนียนานี้ มีเปลือกต้นสีเทาเรียบ ซึ่งส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายเครื่องเทศ ใบเดี่ยวสีเขียวอ่อน เรียงสลับ ยาวประมาณ 6-12 เซนติเมตร ใต้ใบมีขนอ่อนปกคลุม ใบมีกลิ่นหอมสดชื่น จึงมักใช้ประกอบอาหาร ดอกสีครีมเมื่อบานเต็มที่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8-14 เซนติเมตร มีกลิ่นหอมหวานคล้ายวานิลา ส่งกลิ่นขจรกระจายไปได้ไกล แมกโนเลียเวอร์จิเนียนานี้ มีสรรพคุณทางการแพทย์ด้วย คือมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และเป็นยารักษาโรคหัวใจ ขับเหงื่อ และเป็นยาชูกำลัง ใช้บรรเทาอาการไข้ เช่นไข้หวัด ไทฟอยด์ มาลาเรีย แก้อาการอาหารไม่ย่อย กระเพาะอักเสบ ลมชัก และโรคไขข้ออักเสบ แมกโนเลียออฟฟิซินาลิส เป็นไม้ผลัดใบ ลำต้นสูงราว 20 เมตร ใบรูปรียาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร ดอกสีขาว เมื่อบานเต็มที่จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 10-15 เซนติเมตร ส่งกลิ่นหอมชื่นใจเช่นกัน การแพทย์แผนโบราณของจีน ใช้เปลือกแมกโนเลียชนิดนี้ทำยารักษาโรคมานานแล้ว มีบันทึกไว้ในตำราเภสัชวิทยาของจีนตั้งแต่สมัย 100 ปีหลังคริสตกาล ว่าเป็นสารสกัดที่มีรสขม และมีความอุ่น ใช้รักษาอาการหมดสติเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งเกิดจากการเพิ่มระดับของพลังงานชี่ในร่างกาย นอกจากนี้ยังใช้รักษาอาการเนื้อเยื่อถูกทำลาย เพราะความเย็นจัด ปวดศีรษะ อุณหภูมิในร่างกายลดต่ำ อาการช็อกเพราะความร้อนจัด โรคเกี่ยวกับเลือด และกำจัดพยาธิในลำไส้ แก้อาการผิดปกติของกระเพาะ ปอด ม้าม และลำไส้ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ คลื่นไส้วิงเวียน ท้องร่วง และอาหารไม่ย่อย มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการไอและโรคหืด น่าตกใจคือปัจจุบันไม้สกุลแมกโนเลียกว่าครึ่งอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ เพราะการตัดไม้ทำลายป่า และการเก็บเกี่ยวที่มากเกินพอดี หากไม่มีการอนุรักษ์เอาไว้ ก็จะเป็นที่น่าเสียดายว่าชาวโลกอาจจะไม่มีโอกาสได้ชื่นชมความงามของดอกแมกโนเลียพันธุ์หายากเหล่านี้ได้อีกต่อไป ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ